มีเพื่อนถามป้าว่าผักเคลอ่ะปลูกยังไงจึงงามอย่างนี้นะคะ ป้าก็ต้องบอกว่าป้าก็ฝ่าฟันอุปสรรคของการปลูกมาหลายเดือนเลยค่ะ ตอนเพาะใหม่ๆเนี่ยป้าก็ไม่เข้าใจอ่ะเพาะไปทีหนึ่งเป็นร้อย ร้อยเมล็ดอะค่ะ พอเขาออกมาเนี่ยมันก็เนืองแน่นไปหมดเลยอ่ะ พอทิ้งไว้สักสิบห้าวัน ต้นเขาก็ยืดนะคะ ป้าก็ใช้ความอดทนน่ะ ค่อยๆ เขี่ยขึ้นมาทีละต้นแล้วก็ไปใส่ในช่องช่องกระถางปลูกอะค่ะ จากนั้นก็รอจนเขาคอแข็งอะนะ จึงเอามาใส่ไว้ในกระถางเล็กๆ ตามลำดับค่ะ พอเขาโตก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ มีข้อแนะนำสำคัญค่ะ ฟังนะคะ อย่าปลูกเคล เคลในช่วงฤดูร้อนอ่ะ ให้เพาะเมล็ด สักเดือน กันยายนนะคะ จะพอดีเลยอ่ะ พอกันยาตุลาพฤศจิกาเขาจะเริ่มตั้งตัวค่ะ พอธันวาคมเนี่ยอากาศเย็นถูกอัธยาศัยของเขาค่ะ เขาจะโตแบบ เอ่อเรียกว่ากู่ไม่กลับเลยทีเดียวอ่ะ ป้าก็มาใส่มาทำแซนด์วิชทูน่านะคะ ทานอร่อยอ่ะ ส่วนประโยชน์ของผักเคลอ่ะ ที่บอกว่าเป็นผักมหัศจรรย์อ่ะ ป้าไม่เชื่อยังไม่เชื่อนะคะ ต้องพิสูจน์ก่อน แต่เขาเป็นผักเมืองหนาวพันธุ์เดียวกับคะน้าค่ะ ไม่ว่าเขาจะมีประโยชน์หรือคุณค่าอย่างไรอ่ะ ป้าก็คิดว่า คะน้าปลูกง่ายกินง่ายสุด เคลก็คงเป็นผักซึ่งเราหาประสบการณ์ใส่ตัวนะคะ ว่าเขามีรสชาติอย่างไร แต่สำหรับป้าเขากรอบอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ